อ้าวไอ้ป๊อต <laughs> เฮ้ย ทำอะไรอยู่วะ มึงคนเดียวเหรอ
นั่งกันอยู่เต็มโต๊ะเลยไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นนะ เห็นมึงอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่เห็นก็แปลว่าอยู่คนเดียวไงวะเอออยู่ๆถามได้บ้าป่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> มึงนี่อารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะเว้ยถึงแม้ว่าหน้าตามึงจะขี้เหร่อะ <laughs> กูขอนั่งด้วยคนนะเว้ย เอ้ยโอ้ยไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะเว้ยพูดถึงกันเนาะมึงโอเคเนาะสบายดีเนาะ เออ ธุรกิจเป็นไงบ้างวะโอเคเนาะทุกอย่างอ่ะไอ้เกาลัดมึงอ่ะ
เกาลัดไม่ค่อยได้เมียขายดี
เฮ้ย ช่วงนี้หน้าตามึงดูผ่องใสโอ้โหไม่มีริ้วรอยแม้แต่ฝ้าบนกะก็ไม่มีเลยด้วยแสดงว่ามึงรายได้ดีมากเลยใช่ไหมวะช่วงเนี้ยฮะ
แน่นอนเลยวะ
โอ้ย งั้นกูขอยืมสัก5,000ได้ไหมวะเดี๋ยวเดือนหน้ากูคืนให้
<laughs> ได้ละ
บ้า กูว่าแล้วมึงต้องพึ่งพาได้นะมึงเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยนะตั้งแต่ตอนสมัยเด็กๆแล้วนะมึงเคยให้กูกินลูกอมไงตอนเด็กๆกูจำได้มึงเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีพึ่งพาอาศัยได้ตลอดขอบใจมากเลยนะเว้ยเพื่อน เก็บ โอนให้กูได้เลยนะเว้ย กูใช้บัญชีเดิมอ่ะหรือไม่ก็เบอร์กูพร้อมเพย์ก็ได้นะ
<laughs> โอเคโอเค
ขอบใจมากเลยนะเว้ย มึงนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆว่ะ ถ้าสะดวกมึงโอนให้ตอนนี้เลยได้ไหมวะพอดีกูติดค้างค่าเช่าบ้านที่กูอยู่อะกูต้องรีบโอนให้เขาไง นี่ดีเลย์มา30
อืม
กว่าวันแล้วนะนี่นะ
โอเค
เฮ้ย มึงโอนให้กูตอนนี้เลยได้ไหมเดี๋ยวกูเอา QR code ให้เลย นะ
ได้ โอเค
ป๊อป เฮ้ย มึงก็โอนดีว่ามึงรออะไรอ่ะมึงก็โอนให้กูตอนนี้เลยพอดีกูต้องรีบใช้ไง
ได้ได้ได้
เฮ้ย ป๊อป นี่ กูต้องรีบใช้อ่ะมึงอะไรของมึงวะเนี่ยมึงโอนให้กูตอนนี้เลยได้ไหมวะ
ได้ได้อยู่แล้วได้ได้
เฮ้ยสรุปมึงจะให้กูยืมจริงไหมเนี่ย
อืม โอเคได้
มึงก็โอนให้กูตอนนี้เลยดิเนี่ยสแกนได้เลยเนี่ย QR code เนี่ยสแกนได้เลย
<laughs> โอเคโอเค
มึงก็สแกนดิวะ
โอเคโอเค
มึงบ้าหรือไงวะสมองมีปัญหาเหรอโอเคโอเคเอาอยู่นั่นแหละฮะ
นี่กูสาวหวังดีจะให้มึงยืมเงินนี่มึงด่ากูเหรอกูไม่ยืมแล้วเว้ย
เฮ้ย
กูสาวหวังดีแต่กินไม่ค่อยได้เมียเสียใจให้มึงยืมมึงด่ากูเหรอไม่ทันละ
ไม่ใช่งั้นไอ้บอส ไม่ยืมก็ไม่ยืมเว้ยกูไม่ง้อมึงก็ได้ไอ้ชนบท ยืมน้องปาล์มก็ได้ไหมน้องปาล์ม คือ พี่ขอยืมสัก5,000ได้ไหมเดี๋ยวเดือนหน้าคืนให้เลย อ๋อ โอ้นี่เฮ้ยไอ้อ้วน เฮ้ยปิ้งไอ้เบาหวาน ยืม5,000เฮ้ย กูจะยืมใครต่อล่ะทีนี้ อ๋อน้อง พี่ขอยืมสัก5,000ยืม5,000น้องอย่าไปสิ พี่ยืมก่อน 5,000นะเฮ้ย